ขอเสียงปรบมือหน่อย
ขอบคุณที่มาหากันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่ช้อปปิ้งอยู่ เชิญได้เลยค่ะ คุ้นๆไหมคะเพลงนี้ เคยร้องไปแล้ว เดี๋ยวเอามาร้องอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณค่ะ มีแดนเซอร์ตัวเล็กได้นะ คิดว่าตัวเองเป็นคนละตลก แต่พอมองกระจกอ้าวตลกเหมือนเดิมค่ะ สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วยไม่ชมว่าตัวเองสวยจะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตาเป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนก็สวยไปวันๆสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11ของเราเด็ดเกินหนุ่มไหนชอบก็เชิญจีบเอาเลยจ้า สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเพราะว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ตัวจริงไม่ต้องปกหรอกนะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราไม่ใช่หนังสือ คนอื่นสวยได้แอปมือถือแต่เราน่ะเรือสวยแบบของแท้ ใครสิว่าบ้านนอกกะสาเขาคนชื่อว่านางฟ้านรกแท้ ใครบุญเลยก็ฉันแล้วแต่โนสนโนแค่ ก็ตัวแม่เสีย ขอบคุณนะคะ เป็นการร้องเพลงที่ โยกเป็นเพื่อนได้นะคะ ด้านหลังขยับมาได้นะคะ ถูกต้อง มีคนเต้นเป็นเพื่อนแล้ว สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเธอ ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ สวยกว่านี้จะมีอีกไหม อ้วนตรงไหนสวยไม่เบาเขาว่า ไม่ได้อยากเป็นคนสวยอยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ นี่แค่เพลงแรกเหนื่อยหรือยังคะ ไม่ฟ้าเนี่ยเหนื่อยยัง เป็นน่าจะเป็นเพลงที่สนุกที่สุดแล้วตั้งแต่ เตรียมมาร้องในวันนี้นะคะ ซึ่งเพลงต่อไปเราเอาใจวัยรุ่นแบบว่ายุค <laughs> ยุค 90 หน่อยละกันนะคะ เพราะว่า น้องมันก็เป็นรุ่นพวกเราอะแหละเนาะนะคะ น่าจะเหมาะแล้วก็น่าจะร้องกันได้นะคะอ่ะมาพร้อมแล้วไปสนุกกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะร้องไม่ได้โยกหัวเบาๆก็ได้นะคะ หรือว่าโบกไม้โบกมือเป็นกำลังใจให้ได้ ด้านหลังขยับมาข้างหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ให้ปลาสวายทุกๆคนเลยละกันนะคะ แค่อยากจะเจอคนที่ลืมสัญญา ก่อนว่าเคยรักเราจริงจัง เธอและทำให้ฉันต้องผิดหวังอกฉันจะพังใครมาเปลี่ยนใจเธอ แต่ต้องเจอกันอยู่ทุกวัน สักคำที่ยังไม่ยอมทางกัน ดวงใจฉันแตกสลายจะยิ้มสบายคงจะพบใครใหม่ลองได้ไหมจะหัวใจ ไม่มั่นคงเห็นไหมลองได้แล้วใคร จะซื่อตร คิดไปห่วงและพะวงคนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงเธอเชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักเธอและแน่จริงโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ แล้วนี้ไม่ชอบใครชอบตรงไหนชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
น่ารักมาก อยากให้ลงไปร้องข้างล่างไหมคะ ไม่ไปหรอก ล้อเล่นล้อเล่น ไม่บอกดีกว่าจะลงไปเพลงไหน เพลงนี้ความหมายดีนะคะ ให้กับแฟนคลับทุกๆคนเลย รักใครไม่ได้นอกจากพี่ฟ้าคนเดียวโอเคไหม
จะหัวใจ ไม่มั่นคง แล้วใคร จะซื่อตรง คิดไปห่วงและพะวง คนอื่นคงจะไม่ชอบเธอจริงต้องเชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใครฉันนี่แหละห่วงใย รักเธอและแน่จริงโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ตอนนี้ไม่ชอบใครชอบตรงไหนชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
อีกสักที
ต้องเชื่อฉันอย่าลองไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักเธอและแน่จริงโปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ถ้ามีไม่ชอบใครชอบตรงไหนชอบได้แต่ฉัน คนเดียว
จบไปสำหรับเพลงที่สองค่ะ ยังไม่หมดแรงเนาะ ยัง ที่จับผมบ่อยนี่คือรู้สึกว่าชอบผมตัวเองมากนะคะ อาจจะเห็นว่าแบบเอ๊ะทำไมพี่ฟ้าจับผมบ่อยจังเลย ผมมันนุ่มมาก เมื่อเช้าเพิ่งทำทรีทเมนต์สีส้มมานะคะ ใครที่อยากมีความรู้สึกว่าจับผมไปแล้วมันฟินแบบนี้นะคะ อย่าลืมนะทรีทเมนต์ซันซิลสีส้มนะคะ เป็นซองหรือเป็นกระปุกก็ได้เนาะอ่ะเพลงต่อไปนะคะ เราเอาใจ
ขอจับผมได้ไหมล่ะ
เช็ค sound check ก่อนดีกว่านะคะ มีใครที่เป็นพี่น้องชาวอุบลไหมคะ ยกมือให้ดูหน่อยได้ไหมคะ เจอกันครั้งแรกหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ครั้งแรกด้วย เจอบ่อยแล้วเนาะ เพลงต่อไป อะไรนะแม่ ขอเพลงหมอลำไหว <laughs> รอบหน้าค่ะ รอบหน้าเดี๋ยวจัดให้เลยนะคะ เพราะจริงๆเนี่ยตอนแรกเตรียมจะร้องเพลงกุหลาบมา แต่ว่าขาดคนแรป แต่ว่ามีเพลงที่ใกล้เคียงกว่านั้นที่ก็รู้สึกว่า เฟมัสไม่ต่างกันและเชื่อว่าทุกคนในนี้ นอกจากจะร้องได้เผลอๆเต้นท่อนฮุกได้ด้วยนะคะสำหรับเพลงนี้ จือบอก อ้าวเดาถูกได้ไง
ร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะเพราะว่าฟ้าก็ร้องไม่ค่อยได้ ล้อเล่น ขึ้นแต่ว่าเขานั้นมีใจให้เจ้าของนั่งซองนั่งส่องทั้งเฟซทั้งไลน์ทั้งไอจี คิดแต่เองข้างเดียว แค่เขายิ้มเขาส่งสายตาหวานหวานบ่โดนบ่นานกับเขา เก็บเอาไปเพ้อไปฝันพันละนา เงยทุกใจ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกันสื่อมือเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ ว่าจือบ่ ว่าจือบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียวว่าจือบ่ น่ารักมากเลยขอบคุณนะคะที่ช่วยโบกไม้โบกมือให้กัน ใครร้องได้ท่อนหลังช่วยพี่ฟ้าร้องด้วยนะ ยินดีที่ได้เจอสำหรับใครที่เจอกันครั้งแรกด้วย ตัวจริงตรงปกไหมคะ เป็นจังใดละทีนี้เขาเปิดโตตำแหน่งเจ้าของหัวใจ สุดท้ายก็ได้แต่นั่งห้องไห้ น้ำตาไหลเพราะปานฟ้า ได้เป็นคนแพ้ตั้งแต่บ่ทันบอกหาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝัน จบแล้วเอาวสานก่อนหัวใจแหลกลานปิดตำนานหาเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดังสื่อมือเอาใจไปหามองใจ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษใคร ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำเดียว อีกสักรอบ ได้เป็นคนแท้ตั้งแต่บ่ทันบ่พาได้เป็นคนหักเป็นได้ก็แค่ในฝันจบแล้วเอาสารก่อนหัวใจแหลกลานติดตำนานหักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆแต่ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไป ใจมันบอกเดียวถามเจ้าของคำเดียวว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่ ว่าจื่อบ่หัวใจ ถามเจ้าของคำเดียว ว่าจื่อบ่
ขอบคุณนะคะ ร้องมาขนาดนี้ยังไม่หมดนะ เพิ่งมาครึ่งทางเอง คุ้มเลย วันนี้ได้เจอกันถือว่าคุ้มเลยนะคะ ถือว่าเป็นอีเวนท์ที่ร้องเพลงเยอะที่สุดอีกหนึ่งอีเวนต์นะคะ ยังเหลืออีก2เพลง เป็นเพลง ที่พี่ฟ้าชอบเหมือนกัน แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ร้องตามนะคะสำหรับบรรยากาศเย็นๆแบบนี้เผื่อใครเดินช้อปปิ้งอยู่ได้ฟังเพลงเพลินๆไปแล้วกันนะคะสำหรับเพลงนี้ เดินลงไปข้างล่างดีไหมนะ แวะไปเยี่ยมเยือนดีกว่า ได้ค่ะ หวีผมแป๊บ
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงศีสา ผูกด้วยเชือกจูงควายเอ็นกายแล้วสิ้นลำเค็ญ ไม่ต้องสนใจมาดัดนิสัยข้าดอกบานเย็นข้ามันลูกทุ่งเองก็คงเห็น ข้าเป็นดังคนชาวนา ข้า
ขอจับมือหน่อยค่ะ
สมัยสุขที่เองทนได้ ตามใจเองแก้วตา จะปั่นหรือชายข้าก็ยังเคยคุ้มแหลกของข้าเองอยากจะรักข้าก็ไม่ว่าเองอยากเกลียดข้าไม่ว่าสักน้อยไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวย ข้าเองช้ำกางเกงขาคุยคนสวยไม่ต้องมาขอ ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอยข้าจะไม่คอยคว้า ตา ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงสีฟู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง นักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดของข้าข้าแต่งกับเอ็งเอ็งเป็นของข้าให้เรียกพัญญาแต่ข้าเรียกเมีย สวัสดีนะคะ มีที่ไหนเนี่ยศิลปินขอจับมือเนี่ย ยังไง ขอบคุณนะคะ ได้ค่ะจับมือนะอย่าจับอย่างอื่นนะคะ โอเค ขออนุญาตนะคะ เอามาครึ่งหลังแล้วค่ะ ร้องได้ช่วยร้องหน่อยได้ไหม ด้านหลังเห็นชัดไหมคะ เห็นชัดเนาะ ขอบคุณนะคะ ระวังเด็กๆด้วยนะคะ
ไอ้หนุ่มบางไหน มันใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าเอ็งช้ำกางเกงขากุย คนสวยไม่ต้องมาขอ ถ้าเจ้าบ้านเย็นคิดไปเด่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอยข้าจะไม่คอยขวางตา ถ้ามันลุกทุ่งข้านอนมุงสีหู ข้าพูดเองมึงกู ฟังดูก็ตรง นักหนา ข้าชอบไทยเดิมข้าส่งข้าเสริมคำพูดของข้าข้าแต่งกับเอ็งเอ็งเป็นของข้าให้เรียกพัญญา แต่ข้าเรียกเมีย ผมสวยจังเลย ขอบคุณนะคะ อ่ะเหลืออีกหนึ่งเพลงโอ้โหลมมาขนาดนี้ เพลงสุดท้ายนะคะอ่ะมาได้ค่ะได้เลยนะคะอย่า ระวังเด็กด้วยนะคะโอเคเพลงสุดท้ายใครร้องได้ช่วยร้องด้วยละกันนะคะสำหรับเพลงนี้ร้องง่ายๆก่อนที่เราจะ ล่ำลากันไปนะคะ โอเค เปิดเพลงได้เลยครับผม
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลองรู้ เหนื่อยที่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
เอาใจวัยรุ่นหน่อยแล้วกันเนาะ ไหนขอดูวัยรุ่นหน่อย
รู้ว่าเราแตกต่างกันเท่าไร รู้ว่าเธออยู่ไกลอยู่สูงขนาดไหน ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันต้องปีนขึ้นไป ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดี สักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เพียงแต่ได้สักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน แม้ต้อยต่ำแต่ยังมีหัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุขใจ ไม่ผิดใช่ไหม ที่ฉันไม่เทียม แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ที่เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงจะลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ แต่เพียงจะได้สักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆก็รักจริงๆแต่คงไม่ว่ากัน เธอคงไม่ว่ากัน โอ้ สุดท้ายแล้ว ใครๆก็รู้เป็นไปไม่ได้ แต่คำว่ารักมันสั่งให้ฉันทำตามหัวใจ ว่าได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ฝั่งนี้อ่ะไม่ว่ายังไงจะต้องมีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงให้พี่ฟ้าดังๆหน่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ